ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ อุปกรณ์วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วถั่วไปต้มก่อน ถั่วที่เรามีก็คือ มันจะเป็นถั่วแดงผสมกับถั่วดำนะ คือเราชอบกินทั้งสองถั่วเลย แล้วก็เลยเอามาทั้งสองถั่วเลย นี่ก็เป็นใบเตยข้าวเหนียว น้ำตาลกะทินะคะ แล้วเราไปเริ่มต้มถั่วกันก่อนนะ นี่คือถั่วที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้มเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ คือมันไม่ได้แบบเออนิ่มมากนะ แต่มันก็จะเป็นแบบ มันก็นิ่มขึ้นอะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นกะทิกับใบเตยนะ แล้วก็จะเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันไปเลย แล้วพอเคี่ยวเสร็จจะให้มันแตกมันแล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวไปใส่ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน คือเราใส่ข้าวเหนียวไปแล้วนะ แต่คือเราไม่รู้ว่าเราใส่น้อยไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ประมาณนี้แหละ นี่คือการทำครั้งแรกเนาะ ก็ทำทำไป พอข้าวเหนียวมันเริ่มแห้งแล้วกับกะทิกะทินะคะ เราก็ใส่น้ำตาลเข้าไป นี่พอคนไปเรื่อยๆนะคะแล้วน้ำตาลมันก็จะเข้ากับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดีแล้วเราก็ ตักขึ้นเลยดีกว่า นี่ทุกคนเราก็จะมาดูวิธีการห่อนะ คือนี่คือแบบการทำครั้งแรกของเราเลยนะ เราก็ เออทำได้เท่าที่ทำ <laughs> นี่คือกล้วยกล้วยกล้วยที่ใช้ก็คือเป็นกล้วยอันนั้นนะกล้วยหอม เออ แล้วทำกินเองนะทุกคนมันก็ไม่ต้องแบบ เออ ดีสวยห่อสวยอะไรมาก คือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันต้องห่อแบบไหน แต่เราห่อแบบนี้แหละ ใช่ไหมสุกออกมาก็ เข้าท้อง ใช่ เราว่าเราห่ออย่างนี้ดีกว่า เอาให้มันคุมกล้วยให้หมด นี่ เออ ทุกคนว่ามันออกมามันจะรอดปะ เดี๋ยวเราค่อยหายางมามัดที่หลังนะ นี่เป็นไง สวย ฉันอยากจะเอา ออกหน่อย นี่ ไง คือที่เห็นว่ามันมีถั่วคือเราชอบกินถั่วไง คือเราชอบกินถั่วมาก เฮ้ย เราก็เลยใส่เยอะหน่อย นี่ โอ้ย ไปกล้วยหมดแล้วไม่เป็นไรเรา ข้าวเหนียวมันก็จะหมดละเราไม่ต้อง เราไม่ต้องหั่นเพิ่ม ใช้ข้าวเหนียวอันสุดท้ายเลย เน้นถั่วล้วนๆ เราถั่วเพิ่มก่อน นี่ ใส่ถั่วไปเลย เอาผสมกันกัน เหมือนเล่นของเล่นไหมทุกคน <laughs> ใครมาเห็นคนทำกับข้าวใครมาเห็นคลิปนี้คงจะแบบ ไม่ชอบใจเป็นอย่างยิ่ง เฮ้ยชิ้นนี้ คือใหญ่มากอะ นี่ ยังไง ต่อไปเราก็จะเอายางมามัดทุกคน เรากลับมาดูกันทีหลัง บ๊ายบาย ทุกคน ยางที่เรามีมันเป็นยางมัดผมอย่างเงี้ย ทุกคนว่ามันจะอยู่ปะ ต้องลองเนาะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เราหาไซส์ที่มันแบบใกล้ๆกันหน่อยนะ อืม รอดปะวะ ลองดูลองดู โอ้ย สงสาร โอ้ย สงสารน้อง อ่ะ ประมาณนี้ปะ มันจะอยู่ปะว่า ไอ้ทุกคนพอได้ปะ <laughs> โอ้ย เออ ไม่ได้ก็ต้องได้วะ เออ อืม เราต้องหมุนหมุนมันหน่อยนะเธอ กลัวกลัวน้ำมันเข้าอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ใบตองอ่ะ ใช้วัตถุดิบเท่าที่มีแล้วกัน มัน มันจะตึงไปปะ ไว้แค่นี้แหละ เออ เออ ตามนี้นะ <laughs> เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วก็กลับมาดูภาพรวมทีหลังนะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ได้ประมาณนี้ แต่ว่าคิดว่าน่าจะพอกินแล้วแหละ ถ้ามันกินได้นะ <laughs> เดี๋ยวเรานำไปนึ่งแล้วทุกคนแล้วกลับมา นี่คือที่นึ่งของเรานะคะทุกคน เป็นไง รอดปะ สัก อ่ะ ไปเลย เกือบสามสิบนาที เดี๋ยวสุกแล้ว รอดไม่รอดไปดูกัน ทุกคนเสร็จแล้วนะ คือมันก็กินได้ไม่แย่นะ ดูดิ ยางที่รัดไป อืมพอหายหิวอะ